ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่านาฬิกาที่เราดูเวลาทุกวันนี้มีความเป็นมายังไง วันนี้สัมมะปี๊จะเล่าให้ฟัง ความเป็นมาของนาฬิกา เป็นเรื่องราวของการพัฒนานวัตกรรมที่ยาวนานหลายพันปี ตั้งแต่เครื่องมือง่ายๆ ไปจนถึงอุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนสูง หนึ่ง ยุคเริ่มต้น ประมาณ พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์เริ่มวัดเวลาโดยอาศัยธรรมชาติ นาฬิกาแดด Sundials หรือ Shadow Clocks ชาวอียิปต์โบราณใช้แท่งไม้หรือเสา หรือ Obelisk ที่ปักลงบนพื้นเพื่อวัดเวลาจากเงาที่เคลื่อนที่ตามการโคจรของดวงอาทิตย์ นาฬิกาน้ำหรือ clepsydras พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในเวลากลางคืน หรือในวันที่ไม่มีแดด โดยใช้หลักการไหลของน้ำจากภาชนะหนึ่งไปอีกภาชนะหนึ่ง สอง การพัฒนาเครื่องมืออื่นๆ นาฬิกาทราย ใช้วัดช่วงเวลาสั้นๆ ด้วยสายที่ไหลจากด้านบนลงด้านล่าง นาฬิกาเทียน ใช้เทียนที่มีขีดบอกเวลา เพื่อวัดเวลาตามการเผาไหม้ มีบันทึกในจีนราวคริสตศตวรรษที่ หก สาม ยุคนาฬิกากลไก หรือ Mechanical Clocks ราวคริสตศตวรรษที่ สิบสาม มีการประดิษฐ์นาฬิกากลไกเครื่องแรกในยุโรปช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสาม โดยใช้ลูกตุ้มและฟันเฟือง ขับเคลื่อนด้วยน้ำหนักถ่วงทำให้นาฬิกามีขนาดเล็กลง และสามารถพกพาไปที่ต่างๆ ได้ นาฬิกากลไกในยุคแรกมักมีขนาดใหญ่ ติดตั้งตามหอคอยโบสถ์หรือศาลาว่าการเมือง เพื่อใช้บอกเวลาให้กับสาธารณชน สี่. ยุคนาฬิกาพกและนาฬิกาที่แม่นยำมากขึ้น คริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเตอร์เฮนไลน์ช่างทำกุญแจชาวเยอรมัน ประดิษฐ์นาฬิกาพกเรือนเล็กแรก ราวปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบ โดยใช้ลานสปริงแทนน้ำหนักถ่วงทำให้นาฬิกามีขนาดเล็กลง และสามารถพกพาได้ คริสเตียนเฮยเกนส์ นักฟิสิกส์ชาวดัช จดสิทธิบัตรนาฬิกาลูกตุ้ม ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่มความแม่นยำในการบอกเวลาอย่างมาก มีการพัฒนาจากกรอกและลานสปริงทำให้นาฬิกาพกมีความแม่นยำมากขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ห้า. ยุคนวัตกรรมสมัยใหม่ คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงปัจจุบัน นาฬิกาข้อมือ แม้แนวคิดจะมีมาก่อน แต่เริ่มเป็นที่นิยมและใช้งานจริงจังในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง เนื่องจากสะดวกสำหรับทหารในการดูเวลา นาฬิกาควอตซ์ถูกคิดค้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด และเริ่มเข้าสู่ตลาดอย่างแพร่หลายในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยใช้การสั่นของผลึกควอตซ์ทำให้มีความแม่นยำสูง และราคาไม่แพง นาฬิกาอะตอม เป็นมาตรฐานการวัดเวลาที่แม่นยำที่สุดในปัจจุบัน โดยใช้การเปลี่ยนสถานะพลังงานของอะตอม นาฬิกาจึงเป็นผลผลิตของความต้องการของมนุษย์ที่จะจัดระเบียบและควบคุมเวลา ซึ่งพัฒนาจากเครื่องมือที่ใช้ธรรมชาติเป็นหลัก ไปสู่กลไกที่ซับซ้อนและเทคโนโลยีขั้นสูงในที่สุด ถ้าหากว่าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับ